พระไม่ทิ้งโยมภาค 3 มอบศาลาให้โยมทีมแพทย์และประชาชนใช้ฉีดวัคซีนโควิด-19 แถมลงมือทำอาหารเลี้ยงจนกว่าจะได้ฉีดครบทุกคนในอำเภอ จากกรณีที่พระมหาอภิชาติเจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุ่นรัตนาราม หมู่ที่ 4 ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรได้จัดทำโครงการพระไม่ทิ้งโยมไปแล้ว 2 ภาคโดยภาคแรกได้มอบกุฏิสงฆ์นาบุญของวัด ให้โยมใช้ในการเป็นสถานที่กักตัวให้กับผู้เสี่ยงสูงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงโควิด-19 พร้อมมอบอาหารที่บิณฑบาตตอนเช้าให้โยมที่มากักตัวในนาบุญทุกมื้อ จนมีผู้เข้ามาขอกักตัวในพื้นที่จำนวนมาก และทำภาค 2 ต่อโดยการนำวัตถุมงคลตะกุดหนังเสือตะกุดเมตตามหานิยมหลวงพ่อพระเจ้าบุญล้านที่เก็บไว้นานถึง 9 ปีนำมาไลฟ์สดประมูลนำรายได้ช่วยสร้างโรงพยาบาลสนามในอำเภอบึงสามัคคีกว่า 40 เตียง ต่อมา พระมหาอภิชาติเจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุนได้ทำโครงการพระไม่ทิ้งโยม ภาค 3 โดยการมอบศาลาการประเรียนที่ใช้ในศาสนพิธีของวัดให้กับคณะแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลอำเภอบึงสามัคคี ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ จนกว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนครบทุกคนในอำเภอ และลงมือปรุงอาหารเป็นโรงทานเลี้ยงทั้งบุคลากรทางการแพทย์ที่มาฉีดวัคซีนให้โยม และเลี้ยงโยมที่มารับการฉีดวัคซีนด้วยในคราวเดียวกัน โดยวันนี้ พระมหาอภิชาติได้ลงมือทำเมนูเด็ดหลายอย่างอาทิเช่น สุกี้แห้ง ผัดไทย ลูกชิ้นน้ำจิ้มรสเด็ดพร้อมน้ำดื่มมอบให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์ และโยมที่มารับวัคซีนกว่า 400 ชุดโดยได้ใช้โรงครัวของวัดทำการปรุงอาหารอย่างพิถีพิถัน ร่วมกับแม่ครัวในหมู่บ้านคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีด้วยความตั้งใจให้ทุกคนได้อิ่ม และนำกลับไปรับประทานที่บ้าน ส่วนใครอยากจะร่วมบุญสามารถร่วมสมทบค่าอาหารโรงครัว เพื่อทำให้โยมที่มาฉีดวัคซีนทั้งทีมแพทย์และประชาชนได้กิน ได้อิ่มกันได้เป็นการเกื้อหนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันเชิญร่วมทำบุญตามจิตศรัทธาของท่านได้ ที่วัดทุ่งสนุนรัตนาราม
ศาลาวิบวับเนี่ยก็เอามาทำเป็นที่ให้บริการวัคซีนแทน ก็จะมีชาวบ้านในอำเภอบึงสามัคคีเนี่ยมาฉีดวัคซีนกันอย่างเมื่อวานนี่300วันนี้ก็อีก300พรุ่งนี้อีก300พอญาติโยมมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอาตมาก็ได้เห็นสถานการณ์ของความยากลำบากในการใช้ชีวิตในช่วงที่เป็น โรคระบาดอย่างเงี้ยมีข่าวหลายๆข่าวเช่นคนไม่มีข้าวกินมั่งซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ย มีความลำบากมากก็มามองเห็นชาวบ้านอำเภอบึงสามัคคีซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร ก็เลยบอกบุญกับญาติโยมทั้งหลายเนี่ยให้ช่วยกัน ทำกับข้าวอย่างน้อยๆว่า โยมเคยเอาข้าวมาส่งวัดก็ให้วัดได้ส่งข้าวโยมมั่งเมื่อมาฉีดวัคซีนที่วัดก็ถือว่าเป็นน้ำใจไมตรีเกื้อกูลต่อกันในส่วนของการทำกับข้าวก็ดีการทำอะไรก็ดีก็ช่วยกันระหว่างแม่ครัวกับพระ ถ้าหากว่าจะมองว่ามันผิดมันก็ผิดเล็กน้อยเป็นอาบัติเล็กน้อยแต่พระพุทธเจ้าท่านก็อนุญาตในคราวที่เกิดทุพพิกภัยพระสงฆ์ก็สามารถทำกับข้าวหุงหาอาหารเองได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็สอนอีกว่าเนกาสีลภเตสุขังผู้กินคนเดียวก็ไม่ได้ความสุขเพราะฉะนั้นจะให้พระทำกินเองฉันเองคนเดียวไม่ได้พระก็ทำแจกโยมไปซะเลยถือว่า เป็นเกียรติที่ได้ร่วมรบกับสงครามครั้งนี้พร้อมๆไปกับโยมซึ่งตอนนี้นี่อาตมาชอบพูดเล่นๆว่า อาตมานี่แทบจะไม่ใช่พระองค์หนึ่งแล้วแทบจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งแล้วเพราะว่าเราจะไม่ทิ้งกันพระไม่ทิ้งโยมโยมก็ไม่ทิ้งพระเช่นเดียวกันจ้ะ